มีเรื่องเกี่ยวกับ การเสียเวลานะครับของรถ EV กับ ICE จะมาเทียบให้ดูว่า ระหว่างรถไฟฟ้าเนี่ยกับรถน้ำมันเนี่ย ใครเสียเวลามากกว่ากันนะครับ โอเคอันนี้ผมพอดีผมไปฟัง อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่สวทช ที่ NECTEC มานะครับ ก็อยากมาเล่าให้ฟังสนุกๆนะครับก็เป็นประเด็นที่ผมก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเขาก็สนใจนี้ด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยเนาะ เขาบอกว่า เนี่ยเฉลี่ยนะครับ ถ้า คุณเดินทางเนี่ยคุณใช้รถเนี่ย60กิโลเมตรต่อวันนะครับ นั่นหมายความว่า1ปีเนี่ยมันก็จะประมาณ 20,000 กิโลเมตรเนาะ สมมุติคุณขับทุกวันเลยเนี่ยหรือถัวเฉลี่ยเนี่ยว่าปีนึงเนี่ย 20,000 กิโลเมตรนะครับ เท่ากับว่า8ปีนะครับ8ปีเนี่ย คุณจะมีระยะทางสะสมรวมทั้งหมดคือ 160,000 กิโลเมตรนะครับ ในระยะเวลา8ปีนะครับ ถ้าเทียบเวลาในการเติมเชื้อเพลิงนะครับ ของ รถ EV กับรถ ICE เนี่ย อันไหนมันเสียเวลามากกว่ากันนะครับ ก็เขาจะยกตัวอย่างว่า อย่างรถน้ำมันหรือรถ ICE เนี่ย เฉลี่ยเนี่ยต่อ1สัปดาห์นะครับ เราจะเติมเชื้อเพลิงเนี่ยกันประมาณ4รอบเนาะ4รอบ ขอโทษทีต่อ1สัปดาห์เนี่ยเราจะเติมเชื้อเพลิง1ครั้งนะครับแต่แสดงว่า1เดือนเนี่ย ก็มี4สัปดาห์นะครับ เราก็จะเติมเชื้อเพลิงต่อเดือนประมาณ4รอบนะครับ4รอบนี้นะครับ เฉลี่ยเนี่ยต่อปีเนี่ย ก็จะตกประมาณ52ครั้งนะครับ ในการที่เราต้องไปที่ปั๊มเนี่ย52ครั้งถ้า8ปีนะครับ แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยคุณเสียเวลาเฉลี่ยประมาณ10นาทีนะครับ ซึ่งอาจจะมีการรอคิวบ้างอะไรบ้างเฉลี่ยประมาณ10นาทีนะครับ เท่ากับว่า total เนี่ย ในระยะเวลา8ปีนะครับคุณจะเสียเวลาไปกับการต้องไปเติมน้ำมันเนี่ย 69.3 ชั่วโมงนะครับ ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเป็นรถ EV ล่ะ รถ EV เนี่ย ในระยะการวิ่งแค่60กิโลเมตร ต่อวันนะครับคุณไม่จำเป็นต้องไปเติมเชื้อเพลิงหรือไปเติมโทษทีไปเติมพลังงานเนี่ย ที่ไหนนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย เลนจ์หรือระยะทางของรถ EV เนี่ยพิสัยการเดินทางเนี่ยมันก็ได้เป็น100กิโลเมตรอยู่แล้วนะครับแสดงว่าคุณสามารถกลับมาบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับ เท่ากับว่าที่บ้านเนี่ยคุณต้องมีชุด wall charge อยู่นะครับ เวลาคุณถึงบ้านแล้วเนี่ย คุณก็แค่เอาชุด wall charge เนี่ยดึงจากตู้มาเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ อาจจะที่โรงรถอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณอาจจะเสียเวลาในการเอามาชาร์จเนี่ยแค่ 1 นาทีนะครับ แต่ว่าคุณต้องทำทุกวันนะครับ ต่อปีเนาะ ถึงบ้านปุ๊บก็เหมือนกิจวัตรประจำวัน คือคุณเอาปลั๊กมาเสียบที่รถนะครับ ในระยะเวลา 8 ปีเนี่ย หรือ 8 year เนี่ย คุณจะเสียเวลาทั้งหมด 48.6 ชั่วโมงนะครับ ไปกับการที่คุณต้องมาเสียบปลั๊กนะครับ แต่ทว่าเนี่ยเวลาที่คุณเสียไปคือคุณเสียที่บ้านนะครับ at home นั่นหมายความว่าอะไร คุณถึงบ้าน คุณจอดรถ คุณเอา wall charge มาเสียบ คุณก็เดินไปทำอย่างอื่นได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมาเฝ้านะครับ แล้วก็ทำได้ที่บ้านนะครับ แต่ว่าเติมน้ำมันเนี่ย คุณอาจจะต้องแวะปั๊มก่อนนะครับ แล้วกว่าจะกลับมาถึงบ้าน กว่าจะจอดรถอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีในส่วนของการเสียเวลาเพิ่มไปอีกนะครับ ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า EV กับ ICE เนี่ย มันมีความต่างในเรื่องของเวลาอยู่นะครับ ถ้าเรามองแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ รถ ICE เนี่ย มันต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยทุกหมื่นกิโลเมตรนะครับ โดยเฉลี่ยของรถ ICE เนี่ย หมื่นกิโลเมตรนะครับ8 ปีเนี่ย หรือ160,000กิโลเนี่ย เท่ากับว่าคุณต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทั้งหมด 16 รอบนะครับ หมายความว่าคุณต้องไปเสียเวลาเอารถเข้าศูนย์เนี่ย 16 ครั้งนะครับ เฉลี่ยเข้าศูนย์ทีเนี่ย ผมว่าก็น่าจะเกิน 2 ชั่วโมงนะครับ มันก็จะไปมีเวลาตรงนี้อีกที่คุณต้องมาเสียในการเอารถเข้าไปเข้าศูนย์นะครับ แต่รถEV เนี่ย มันเฉลี่ยเนี่ย 80,000 ถึงแสนกิโลเนี่ย มันถึงจะมีการอาจจะเช็คของเหลวบ้างอะไรเล็กน้อย อาจจะไม่ได้เสียเวลาทุกครั้งทุกหมื่นกิโลนะครับ แล้วก็แถมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของราคานะครับ สมมติว่าค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยของ ICE เนี่ย ครั้งละ 2,000 บาทนะครับ 16 ครั้ง 8 ปีคุณจะเสียเงิน 32,000 นะครับ ที่ทิ้งไปกับของเหลวที่ใช้ในการหล่อลื่นเครื่องยนต์นะครับ โอเคครับ ก็จะเล่าประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมไปนั่งฟังอาจารย์ที่ NECTEC มา ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังเนาะ ในส่วนของว่าอะไรที่มันเสียเวลากันระหว่าง EV กับ ICE นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ